ตะกี้อิงพยายาม จะถ่ายทอดสดทั้งใน YouTube แล้วก็ในเฟซแล้วอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ สัญญาณไม่ดี แล้วใน YouTube อ่ะ อิงก็ถ่าย ทำไม่เป็นด้วย ก็เลยอัดคลิปเอานะคะ วันนี้บานเต็มที่แล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตก แล้วก็ที่ผ่านมาก็ลมแรงมาก เสียดายอยากถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆดูจังเลยอ่ะ แต่มันทำไม่ได้ อัดคลิปเอาก็ได้เนาะ กาสะลองบานแล้ว วับแววทั่วพฤกษ์พงป่า รักพี่ นั่นนะ เบ่งบานเกลื่อนเหมือนกาสะลอง เห็นนกเขาคันคู่ จับอยู่ที่บนกิ่งไม้ รวมสองคู่ไว้ จูจีกันไปไม่มีมอง พี่นึกแล้วยิ่งอายน้อง เจ้านกมันคอยมองจ้อง เหมือนดัง จะเย้ยให้มอง ถ้าทูรักรองอกเรา ขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ยน้องยาว มาช่วยแบ่งเบา ความทุกข์ระทม ไว้สู้ไว้สู้นอนชม พระคุณข้า กา โทษน้องกา หอม เกสร แก้เจ้า หอมดองคันเขา แก้มเจ้าหอมกว่า ยิ่งกว่าพันไม้อื่นดาดดื่นในพงพนา ขอกอดสักคืน ขวัญยืนสิตายบ่ว่า บ่